สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมกับงานแท็งก์น้ำหอสูง แล้วก็งานวางระบบน้ำ control อัตโนมัตินะครับผมทุกอย่างเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม ตัวนี้จะใช้เป็นระบบ DC 12 โวลต์ครับอันนี้จะปล่อยน้ำแยกเป็น 6 โซนนะครับผมลงจากหอถังสูง อันนี้คือตัวระบบน้ำ ของเราครับตอนนี้แยกโซนให้ลูกค้าเป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ลงมาจากหอถังสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ควบคุมนะครับ แยกออกเป็น 6 โซนครับ ตั้งเวลาข้างในได้ครับเป็นระบบ automatic นะครับ ครับ6โซนสวยๆครับ เป็นงาน ติดตั้ง ครับตั้งค่าได้ แต่ละตัวนะครับตั้งได้ทั้งหมด 16 option นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่เป็นชุดผลิตไฟนะครับผมเป็นชุดผลิตไฟโซลาร์เซลล์นะครับสำรองไฟตัวนี้เพื่อที่จะจ่ายไฟระบบ DC เข้ากับตู้ control ตัวนี้นะครับ ในห้องทั้งหมดเลยนะครับ เราใช้แบต 50 แอมป์ของ แบตเจลนะครับ Deep Circle เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊ม ที่ดูดขึ้นหอถังนะครับผม submerse ดูดขึ้นหอถัง 2 แรงนะครับ น้ำ12 คิวนะครับ ตัวนี้สูบขึ้น ตัวนี้ก็จะมีระบบลูกลอยตัดให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามแข็งแรงเลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนนะครับผมอัตโนมัตินะครับ ท่านใดสนใจนะผมงานแทงน้ำสูงงานระบบน้ำ ที่เป็นมาตรฐานก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ที่เบอร์ 0922648862 นะครับผมขอบคุณครับ